การปฏิบัติต่อภรรยาอย่างเมตตา ในศาสนาอิสลามการปฏิบัติต่อภรรยาด้วยความเมตตาไม่ใช่แค่คำแนะนำแต่เป็นคำสั่งที่ต้องปฏิบัติ อัลลอฮ์ตรัสว่า และจงอยู่ร่วมกับพวกนางด้วยความเมตตาอัลกุรอาน 4:19 นาทีและท่านศาสดามูฮัมหมัดศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านคือผู้ที่ดีที่สุดต่อภรรยาของตน สามีที่ดีคือผู้ที่อ่อนโยนอดทน และหลีกเลี่ยงการทำร้ายภรรยาทั้งทางร่างกายและจิตใจ เขาเป็นผู้ฟังที่ดีพูดอย่างจริงใจ และใส่ใจในความรู้สึกของภรรยาไม่ใช่แค่ความรู้สึกของตนเองเท่านั้น เขาหลีกเลี่ยงการพูดคุยเรื่องสำคัญในขณะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกรธเหนื่อยหรือเศร้าเพราะการเคารพซึ่งกันและกันคือกุญแจของชีวิตสมรสที่ดี การให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน คำชมอย่างจริงใจเช่นวันนี้คุณดูสวยมาก หรือผมชอบวิธีที่คุณคิดสามารถเสริมสร้างความรักและความไว้วางใจได้ สามีที่ฉลาดจะสังเกตเห็นสิ่งที่ภรรยาให้คุณค่าและชื่นชมสิ่งนั้นด้วยหัวใจจริง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ท่านศาสดาศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมสอนว่า หากชายคนหนึ่งไม่ชอบบางสิ่งในตัวภรรยาเขาควรมองไปที่สิ่งที่เขาชอบ การคิดถึงคุณลักษณะที่ดีของเธอเช่นความเมตตาความซื่อสัตย์หรือความอดทน จะช่วยได้ในเวลาที่เกิดความขัดแย้ง เมื่อมีผู้ถามเกี่ยวกับสิทธิของภรรยาท่านศาสดาศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมตอบว่าจงเลี้ยงเธอเมื่อเจ้ากินจงสวมใส่เสื้อผ้าให้เธอเหมือนเจ้าสวมใส่ และอย่าตีหรือดูหมิ่นเธอแม้ในยามโกรธสามีก็ต้องไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ ท้ายที่สุดความเมตตาคือภาพสะท้อนของศรัทธา บ้านที่สงบสุขเริ่มต้นจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา และท่านศาสดาศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสัลลัมได้แสดงให้เราเห็นถึงแบบอย่างนั้น